เพื่อนๆจะพามาดูอะไรที่ปลูกง่ายที่สุด นี่ วันนี้วันนี้ไปงานขาวดำมาก็เลยไม่ได้ไปนาก็เลยมาถางหญ้าเนาะเพื่อนๆ ถางหญ้าข้างๆรั้วลืมไป นี่ปลูกแก้วมังกรเอาไว้ ตั้งแต่ปีที่แล้วเพื่อนๆไม่ได้ดูแลปลูกแล้วก็ลืมเลย ปลูกง่ายแก้วมังกรแค่วันนั้นไปบ้านน้องก็เขาเขาตัดเนาะเขาตัด เขาตัดต้นมันออกก็เลยขอเข้ามาสองสามสามท่อนนี่แหละท่อนประมาณนี้แล้วก็มาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนก็ปักลงดินเลยเอาขุดขุดดินเสร็จก็ปักลงดินเลยเพื่อนๆดู รอดเฉยเลยอ่ะ เห็นไหมอ่ะ นี่ นี่ มาปลูกไว้ข้างๆรั้ว แล้วก็ลืม เดี๋ยววันนี้จะปลูกเพิ่มสักหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวใส่ฝุ่นให้เขาหน่อยเขาปลูกง่ายเหลือเกิน ปลูกไม่ยากเดี๋ยวปลูกเพิ่มกันหน่อยเนาะ ปลูกข้างๆรั้วนี่แหละรั้วบ้าน สองต้นนี้ไม่ปลูกเพราะว่าเราเอาเชื้อเห็ดมาลง ปลูกต้นนี้ต้นหนึ่งเนาะ ให้เขาเลื้อยขึ้นเสา เป็นเสาไฟ เสานี่ดีกว่า นี่ดินดูดินเหนียวมากค่ะ แต่ว่าเขาก็ ทนสภาพแล้งได้ดีเนาะผ่านแล้งไม่ได้ยังไงไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าลืม นี่เพื่อนๆแบบนี้แหละ แค่ปักปักไว้เลยแค่ปักปักเอาไว้ค่ะปลูกง่ายมากเลยอ่ะถ้าไม่ได้ปลูกด้วยตัวเองก็จะไม่รู้หรอกค่ะ อันนี้จะเป็นแก้วมังกรสี สีบานเย็นเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ปักเอาไว้แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆโอ้อยู่ได้ยังไงปีหนึ่งไม่ได้รดน้ำเลย <laughs> งงมาก ปลูกสักสามสี่ต้นเนาะ แล้วก็จะมาพรวนดินต้นที่เหลือ ต้นนี้ต้นนึง ปลูกตามหลักรั้วนี่แหละจะได้ไม่ต้องทำรั้วให้เขา นี่ไงตรงนี้เขาจะออกราก เห็นไหม ปลูกอย่างนี้เลย เอ้าลืมรองพื้นเดี๋ยวรองพื้นก่อน จริงๆปลูกตอนแรกไม่ได้รองพื้นไม่ได้อะไรเลยปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้มาใส่ให้เขาลืม ปลูกแล้วก็ลืมเลยเพื่อนๆเอ้ย นี่ นี่เป็นต้นเล็กๆต้นเล็กก็ไม่เป็นไร รอดอยู่แล้วค่ะ พืชทะเลทรายเนาะแก้วมังกรนี่ก็ พืชทะเลทราย มันจะออกรากอย่างนี้ ออกรากตามใบเขาเห็นไหมคะ อืม แปลกดีเหมือนกัน ถ้าดูแลดีๆน่าจะได้กินแล้วเนาะเพื่อนๆปลูกแต่ปีที่แล้วดี ไม่ได้ดูแลก็ เขาก็อยู่ตามมีตามเกิด นี่ปลูกแค่นี้เองตอนเอามาปลูกแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ใหญ่โต นี่ก็ใส่ปุ๋ยให้พวกนี้ก่อนเนาะ พรวนดินก่อนนะ ใส่ฝุ่นให้แล้วนะจ๊ะ แล้วเราก็พรวนดินค่ะพรวนดิน ใส่ปุ๋ยหมักให้เขานะคะปุ๋ยหมักเอามาจากนาเพื่อนๆ ใส่ให้เขาหน่อย ค่ะ แล้วก็มัด มัดให้เขาไต่ขึ้นไปตามรั้วบ้านเนาะ มัด มัดเอาไว้ค่ะ เขาจะไม่ได้เลื้อยตามดินเนาะ ก็ให้เขาเลื้อยขึ้นไป รั้วบ้าน มัดเชือกให้เขา ปลูกง่ายจริงๆไม่ได้ดูแลยังเกิดขึ้นมาได้ นี่ ได้หลายต้นแล้วนะคะ ใช้เนื้อที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยค่ะ ข้างๆรั้วเรานี่แหละ นี่ ดีไหมเพื่อนๆ แล้วก็รดน้ำนะคะรดน้ำให้เขา เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย